ากถามท่านประธานครับว่ายุบสภาเมื่อไหร่ครับ
ก็
จะได้วางแผนชีวิตได้ถูก
ผม ผมกับท่านจิรายุก็พอๆกันแหละครับ
ครับ พอๆกันที่ยังไงท่านประธานครับผมไม่ได้อยู่รัฐบาล
คือไม่รู้เรื่องเหมือนกันครับ เอาเป็นว่าไม่เกินวันที่เจ็ดพฤษภาคมนะครับ
โอ้โห
เลือกตั้งครับ
รัฐบาลเลือกตั้งท่านประธานขอบพระคุณครับ
ครับ
วันนี้รัฐบาลหลงเหลง ฝ่ายค้านเต็มไปหมดเลยครับท่านประธานเขาฝากบอกท่านวิปรัฐบาลด้วยกฎหมายรัฐบาลนะครับยังไงช่วยเรียกหน่อยนั่งนานแล้วเมื่อยครับขอบพระคุณครับ
ครับผมก็ได้บอกไปแล้วครับท่านประธานชวนหลีกภัยก็ขอร้องพวกเราแล้วนะครับว่าให้ช่วยกัน พอเหลือเวลาอีกไม่กี่ ไม่กี่สัปดาห์นะครับก็จะหมดวาระแล้ว ก็จะเข้าสู่สนามเลือกตั้ง ไม่แน่ใจว่า จะได้กลับมากดเสียบบัตรกดบัตรแสดงตนอีกหรือไม่ ฉะนั้นก็รีบๆกดเอาไว้นะครับ